แรง ยังไม่ได้ความความเคารพเลยครับ
แลนทำความเคารพค่ะ
โอ้โห
มาแหละเราจะได้แลนตัวพ่อของงานนี้แหละ
อ่าพี่ผู้ครับเชิญข้างๆเลยครับ
คู่เลยค่ะพี่ผู้จัดไปทั้งพ่อและแม่แลน
เชิญครับ
แลน
ด้านหลัง
ลูกลูกลูก
อืมไม่ต้องห่วงลูกอืม
ห่างกันน้องเป็นสิบปีแล้วมั้ง
เอ้ยจะเรียกป้าแล้วนะ พร้อมครับท่ามกลางอากาศที่ร้อนผ่า ฉันเป็นหมู่ดาวในสายลม ตัวฉันน่ารักมีคนชม สนุกสุขสมเพราะฉันคือแรง แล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  แลนขวา แลนหน้า แลนหลัง แลนซ้ายแลนขวาแลนหน้าแลนหลังสนุกสุขสันต์เพราะฉันคือแลนสนุกสุขสันต์เพราะฉันคือแลนอากาศอากาศดีมาก ฉันเป็นหมู่ดาวในสายลม ตัวฉันน่ารักมีคนชม สนุกสุขสมเพราะฉันคือแลน แลนซ้ายแลนขวาแลนหน้าแลนหลังแลนซ้ายแลนขวาแลนหน้าแลนหลังสนุกสุขสันต์เพราะฉันคือแลนสนุกสุขสันต์เพราะฉันคือแลน เดี๋ยวไม่รู้พี่เจมส์ทำอะไรพี่ผู้ คือคือพี่ผู้อะไรครับ
เห็นพี่เจมส์เต้นแล้วนึกถึงสามี อยากจะรักนะสักครึ่งวัน
ไปไหนครับพี่พี่
ฮะ
ไปไหนพี่เจมส์
ไปหาสามี
เอ้ามาทั้งทีมันจะเพลงเดียวไม่ได้เนาะ
เอาอะไรดีคะพี่แจ็ค หมีแพนด้าแล้วกัน
น่ารักไหม
น่ารัก
หมีแพนด้าน่ารัก
น่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะ
พี่ผู้ยืนเลยค่ะพี่เจมส์พี่เจมส์
พี่เจมส์ครับพี่เจมส์
อย่าดมอย่ามองรถลง